สวัสดีครับ มาพบกันอีกครั้งที่ช่อง Mangwan Movie นะครับ สำหรับวันนี้ไม่ได้มาสปอยหนังนะครับ เพราะว่าการสปอยหนังนั้นมันต้องใช้เวลา แต่ผมมีเรื่องหนึ่งนะครับผมที่ผมมานั่งคิดๆในขณะที่กินข้าวเย็น เป็นเรื่องที่น่าสนใจมากๆ นั่นก็คือในตระกูลหนังของมาเวลนั้น เคยมีเรื่องไหนบ้างวะ ที่มันได้รับรางวัลออสการ์นะครับผมแค่คิดก็มันแล้วนะครับ เหตุผลที่ผมคิดเรื่องนี้ขึ้นมาได้นะครับเพราะรางวัลออสการ์นั้น เป็นรางวัลอันทรงเกียรติสูงสุดในวงการภาพยนตร์ระดับโลกนะครับ นับตั้งแต่ผู้กำกับ คนเขียนบท ตากล้อง ฝ่ายเสียง หรือตลอดจนฝ่าย costume ต่างก็ยินดีกันอย่างมากเลยทีเดียวนะครับ ถ้าในสาขาและภาพยนตร์ที่เขาได้ร่วมงานนั้น ได้รับรางวัลออสการ์ขึ้นมา ซึ่งตุ๊กตาที่ว่านั้นไม่ใช่ว่าจะมีราคาสูงมากมายนักหรอกครับ แต่การที่ได้รางวัลนั้นมานั้น มันจะมีผลต่อหน้าที่การงาน ความน่าเชื่อถือ เครดิต ของคนที่ทำงานฝ่ายนั้นๆด้วย และแน่นอนว่ามันจะทำให้เขานั้นได้อัพค่าตัวกับหนังเรื่องต่อๆไปได้นั่นเองนะครับผม แต่การที่จะได้รับรางวัลออสการ์มานั้น บอกได้เลยว่ามันไม่ใช่เรื่องง่ายเลยทีเดียว ว่ากันว่าเชฟที่ได้ดาวมิชลินนะครับผมที่ว่ายากแล้ว การที่ได้รับรางวัลออสการ์นั้นยากยิ่งกว่า เพราะเชฟทำอาหารออกมาอร่อยหรือไม่อร่อย ก็สามารถรู้ผลได้เมื่อทำอาหารเสร็จนะครับผม แต่ภาพยนตร์นั้นจะสำเร็จได้นั้น จะต้องดูผลตอบรับของคนทั้งโลก บางเรื่องลงทุนหลายร้อยล้านมากเลยทีเดียวนะครับ ก็ใช่ว่าจะสำเร็จได้ นี่แหละครับ วิบากกรรมของคนที่คิดอยากจะได้ตุ๊กตาทองรางวัลอย่างออสการ์นั่นเองครับ ทีนี้เรามาดูกันหน่อยนะครับ เพราะว่าจากปี 2009 กับเรื่องภาพยนตร์เรื่องแรกในเรื่องไอรอนแมนนะครับผม ตลอดจนถึงปี 2020 ในเรื่อง Avengers Endgame บอกได้เลยว่าภาพยนตร์ที่ว่าดีที่สร้างรายได้มหาศาลจนขึ้นแท่นอันดับหนึ่งของโลกมาแล้ว ก็ยังคว้าออสการ์ไม่ได้เลยนะครับผม มาไล่ดูกันดีกว่านะครับว่ามีเรื่องอะไรบ้าง ส่งเข้าชิงในสาขาใดบ้าง อันนี้เป็นที่ผมไปหามาได้นะครับผมนะ อาจจะมีขาดตกบกพร่องอะไรขออภัยแจ้งไว้ณที่นี้ด้วยนะครับ ทีนี้เราก็มาไล่เรียงตั้งแต่ปี 2009 กันเลยดีกว่านะครับผมนะ เริ่มตั้งแต่เรื่องไอรอนแมนนะครับผมนะ ไม่ว่าจะเป็นไอรอนแมน ไอรอนแมนภาค 2 นะครับ The Avenger ไอรอนแมนภาค 3 กัปตันอเมริกานะครับผมในภาคของ The Winter Soldier นะครับผมนะ ที่ส่งสาขาไม่ว่าจะเป็น Best Sound Edition นะครับผมหรือ Best Visual Effect นะครับก็ยังไม่สามารถได้รับรางวัลออสการ์นะครับทำได้แค่เสนอชื่อเข้าชิงเท่านั้นเองนะครับ ในปี 2005 นะครับผมนะก็ได้มีการส่งเรื่องอีกเรื่องหนึ่งนั่นคือ Guardian of the Galaxy นะครับก็สามารถเข้าไปแค่เสนอชื่อเข้าชิงได้เท่านั้นเองนะครับผมนะถัดมาในปี 2017 แล้วก็ในปี 2018 นะครับก็ส่งในส่วนของสาขา Best Visual Effect อีกเช่นกันครับใน Doctor Strange นะครับผมแล้วก็ Guardian of the Galaxy ภาค 2 นะครับก็ได้ทำแค่ ส่งเสนอชื่อเข้าชิงเท่านั้นเองนะครับผมต่อมานะครับผมเรียกได้ว่าเป็นความน่ายินดีเป็นอย่างมาก และนี่น่าจะเป็นครั้งแรกนะครับที่สามารถได้รับรางวัลออสการ์นะครับผมในเรื่อง Black Panther นั่นเองนะครับสาขาที่ได้นั้นก็คือ Best Original Score นั่นเองนะครับผมแล้วก็ในสาขา Best Production Design แล้วก็ Best Costume Design นั่นเองนะครับเรียกได้ว่าคว้าไปถึง 3 รางวัลเลยทีเดียว แต่ส่งไปทั้งหมด 1 2 3 4 5 6 7 รางวัลด้วยกันนะครับไม่ว่าจะเป็น Best Picture นะครับอันนี้ก็ได้เสนอชื่อเข้าชิงนะครับผมแล้วก็ Best Costume Design นี่เสนอชื่อเข้าชิงอันนี้ได้รางวัลออสการ์นะครับแล้วก็มี Best Sound Mixing นะครับผมแล้วก็มี Best Sound Editing นะครับผมก็ไม่สามารถได้รับชัยชนะได้รวมแล้วเนี่ยในเรื่อง Black Panther ได้รับชัยชนะเพียงแค่ 3 รางวัลเท่านั้นเองนะครับต่อมาในปี 2020 นะครับกับภาพยนตร์ 2 เรื่องนะครับผมที่สามารถส่งเข้าชิงได้ในสาขา Best Virtual Effect นะครับนั่นคือ Avenger Infinity War แล้วก็ Avenger Endgame นั่นเองนะครับสองเรื่องนี้บอกได้เลยว่าเป็นอีกหนึ่งภาพยนตร์ที่หลายๆคนเฝ้าติดตามกันมาเป็นอย่างมากเลยทีเดียวแต่ไม่สามารถคว้ารางวัลออสการ์ได้นะครับทำได้แค่เสนอชื่อเข้าชิงเท่านั้นเองครับ นั่นแหละครับจากที่ดูกันมาจะเห็นว่ามีแต่เรื่อง Black Panther เท่านั้นเองที่ไปคว้ามาได้ถึง 3 รางวัลนะครับผมตลอดระยะเวลากว่า 10 ปีของเส้นทาง MCU นั้นบอกได้เลยว่าเขาสู้มาตลอดนะครับก็ใช่ว่าจะชนะเสมอไปนะครับทีนี้มาดูเกร็ดเล็กๆน้อยๆของรางวัลตุ๊กตาทองอย่างออสการ์กันหน่อยนะครับว่ามันเป็นยังไงนะครับผมนะ รูปปั้นนี้นะครับมีชื่ออย่างเป็นทางการว่า Academy Awards of Merit นะครับผมเป็นรูปปั้นอัศวินถือดาบครูเสดเอาปลายแหลมทิ่มลงดินนะครับยืนบนม้วนแผ่นฟิล์มสูงประมาณ 13 นิ้วครึ่งหรือประมาณ 34 เซนติเมตรนั่นเองหนักประมาณ 8 ปอนด์ครึ่งนะครับหรือ 3.85 กิโลกรัมนะครับ ทำจากบริทาเนียมชุบด้วยทองดำนะครับบนฐานโลหะสีดำนะครับผมตรงกลางฐานเนี่ยนะครับเป็นม้วนแผ่นฟิล์มนะครับจะมีที่จารึกอยู่ 5 สาขาซึ่งดั้งเดิมเนี่ยจะมีด้วยกันประกอบไปด้วยมีของนักแสดงนักเขียนบทกำกับการแสดงอำนวยการสร้างและด้านเทคนิคนะครับต่อมาก็เพิ่มสาขาเข้ามาเรื่อยๆนั่นเองครับ ดังนั้นอย่างที่บอกนะครับว่าการที่จะคว้าดาวสูงสุดของเส้นทางบันเทิงอย่างออสการ์นั้นมันไม่ใช่เรื่องง่ายๆเลยมีนักแสดงหลายคนนะครับที่ต้องทุ่มทั้งกายและชีวิตลงไปในภาพยนตร์ที่เขาแสดงหลายบทบาทที่ได้รับชมนั้นนะครับรู้สึกอินไปกับมันแต่ก็ใช่ว่าจะชนะบนเวทีออสการ์เสมอไปเพราะมันมีหลักการพิจารณาและการตัดสินหลายๆด้านมากเลยนะครับผมเพราะฉะนั้นอย่าง Avenger Endgame คงจะปฏิเสธไม่ได้นะครับว่าเป็นภาพยนตร์ฟอร์มยักษ์ที่สมคำล่ำลือของการรอคอยและเป็นจิ๊กซอว์ที่สำคัญมากๆตลอดระยะเวลานานถึง10 ปีที่มีการต่อกันมานะครับผมแม้คุณจะรักและชอบแค่ไหนแต่สุดท้ายมันก็ไม่ที่สุดเสมอไปนะครับดังนั้นเนี่ยผมขอสรุปได้ว่าทุกวันนี้ในวงการอุตสาหกรรมภาพยนตร์นะครับมีภาพยนตร์หลายสิบเรื่องนะครับอีกหลายร้อยเรื่องหรืออาจหลายพันเรื่องก็ได้ที่มีคุณภาพหากคุณไม่เปิดใจดูนะครับคุณอาจจะพลาดโอกาสดีๆไปได้ อย่างบางคนนะครับปิดกั้นภาพยนตร์อินเดียไปเลยก็มีนะครับพอรู้ว่าเรื่องนี้เป็นภาพยนตร์อินเดียนั้นนะครับก็ไม่สนใจกันเลยแม้แต่น้อย กับนิยามที่ได้ยินกันอยู่บ่อยๆว่าเน้นสมมุติไม่เน้นสมจริง แต่คุณต้องจำไว้นะครับว่าภาพยนตร์นั้นมันคือสื่อความบันเทิง หากคุณจะดูให้สมจริง ดูสารคดีดีกว่าไหม และหวังว่าคุณอาจจะมีภาพยนตร์ดีๆ ที่ชอบอยู่ตอนนี้ในใจอย่างน้อยสัก 2-3 เรื่องนะครับผมเป็นภาพยนตร์ที่คนดูซ้ำกี่รอบก็ไม่มีปัญหา และหลายคนนะครับอาจจะดูรอบเดียวจบแล้วพอเลย นั่นแหละครับมันอาจจะไม่ใช่เรื่องที่คุณชอบจริงๆก็ได้ ลองเปิดใจดูครับ คุณจะสนุกกับภาพยนตร์ได้มากกว่านั่งจับผิดอย่างแน่นอนเลยทีเดียวนะครับผมยังไงก็ขอฝากกดติดตามไว้ด้วยนะครับหากมีข้อแนะนำนะครับหรือข้อผิดพลาดประการใดขออภัยไว้ณที่นี้ด้วย อันนี้เป็นอีกหนึ่งหัวข้อที่ผมสนใจแล้วก็อยากจะทำคลิปนี้ขึ้นมาดูนะครับผมทำให้ผมรู้ว่าอ๋อจริง ๆ แล้วในส่วนของโลก MCU นะมันก็มีการได้รางวัลนะเว้ยมันไม่ใช่ว่ามันจะไม่ได้รางวัลเลยนะครับผมนะถ้าสนใจอะไรหรือมีข้อแนะนำอะไรก็คอมเมนต์ไว้ด้านล่างนะครับเดี๋ยวผมจะมาหาคำตอบให้สำหรับวันนี้คงต้องลาไปก่อนนะครับแล้วพบเจอกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีครับ